ยินดีต้อนรับครับสู่ Candlestick First Class นะครับ ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านตัดสินใจเลือกเรียนกับเรานะครับ ในเรื่อง Candlestick Chart ซึ่ง Candlestick Chart เนี่ยเป็นชาร์ตที่ popular ที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาชาร์ตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือสถาบันต่างๆนะครับ ที่มีชื่อเสียงก็ติดตามตลาดด้วยการใช้ Candlestick Chart และด้วยการที่โบรกเกอร์ต่างๆ นั้นลดค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ลงไปมากเลยทีเดียวนะครับ แม้กระทั่งในต่างประเทศเนี่ยแทบจะไม่มีค่าคอมมิชชั่นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ Day Trader แล้วก็เทรดเดอร์ต่างๆ ก็ให้ความสำคัญครับกับความรู้ที่ต้องมีเกี่ยวกับ Candlestick Chart นะครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ หลังจากที่ท่านเรียนคลาสนี้แล้ว ท่านน่าจะมีเครื่องมือเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ในการที่จะใช้เทรดหุ้นครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันแล้วก็เรียนกันถึงเรื่อง Candlestick Chart นะครับ แต่ก่อนที่จะคุยกันถึงเรื่อง Candlestick Chart นะครับ เราขอย้ำก่อนนะครับว่าการเทรดหุ้นนั้น ให้เรานึกถึงเก้าอี้สามขา คือเก้าอี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องมีสามขาถูกไหมครับ การเทรดหุ้นในเชิงเทคนิคก็เหมือนกันนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือ risk management แล้วก็ตามมาด้วย technical analysis ซึ่งหนักไปทาง chart pattern ซะเยอะหน่อยนะครับ และสุดท้ายก็คือ candlestick chart นะครับ คนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของ risk management แล้วก็เรื่องของ technical analysis มาหลายร้อยปีแล้ว แต่เมื่อเขาเรียนรู้แล้วก็เอามาเทรดข้าวเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่พอ และนั่นก็คือเขี้ยวเล็บที่เขาสร้างขึ้นมา ก็คือ candlestick chart นั่นเอง สำหรับทางเรานะครับ เราได้จัด Super Trader Masterclass ให้ท่านไว้แล้วเนี่ย ท่านจะได้เรียนทั้ง Risk Management แล้วก็ Technical Analysis ทั้งหมดเลย ที่จะทำให้ท่านนะครับเป็นเทรดเดอร์แบบมืออาชีพได้ เฉพาะแค่ สอง ส่วนนี้ท่านก็สามารถประสบความสำเร็จได้แล้ว และในคลาส Candlestick Chart นะครับ เราจะมาเพิ่มเขี้ยวเล็บให้ท่านนั่นเอง เหมือนกับเหยี่ยวที่ต้องมีเขี้ยวคมๆนะครับ แล้วซ่อนเอาไว้ ก่อนที่ Candlestick จะ popular เนี่ยนะครับ ชาวตะวันตกเนี่ยจะใช้ bar chart ซึ่ง bar chart เนี่ยจะเหมาะกับการวิเคราะห์ Technical Analysis นะฮะ ส่วน Candlestick นั้นไม่ได้มีหน้าที่เพื่อที่จะมาทดแทน bar chart นะครับ แต่มันมีหน้าที่เพื่อที่จะมาจับอารมณ์ของตลาดนั่นเอง Candlestick นะครับไม่ได้เหมาะที่จะใช้เดี่ยวๆนะครับ Data นะครับที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ Candlestick Chart นะครับก็จะต้องมี สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ Open High Low และ Close นะครับ ส่วน Volume เราจะเอาไว้วิเคราะห์ประกอบ ดังนั้นหมายความว่าตัว Candlestick Chart สามารถที่จะใช้วิเคราะห์ร่วมกับ Bar Chart แล้วก็ Technical Analysis อื่น ๆ ที่ใช้ สี่ Data Point พวกนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ความสำคัญของ Candlestick นะครับ จะน้อยกว่า Chart Pattern ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว Chart Pattern ก็คือ Candlestick ที่ฟอร์มจากที่ฟอร์มเป็น Pattern นะครับ ที่เห็นภาพเป็นเทรนด์มากกว่า ในขณะที่ Candlestick จะเห็นภาพ Emotion ระยะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะ train เป็นเทรดเดอร์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ให้ท่านศึกษาเรื่อง risk management ก่อน ตามด้วย chart pattern นะครับ เมื่อเรารู้แล้วเราสามารถมอง chart pattern ได้อย่างแม่นยำแล้ว เราจะใช้ candlestick เข้ามาช่วยประกอบภาวะของอารมณ์ในช่วงเวลาที่ technical analysis นะครับ มีความสำคัญมาก ๆ candlestick signal ส่วนใหญ่นะครับ สัญญาณที่ได้จาก candlestick ส่วนใหญ่จะเป็น reversal หรือหมายถึงการกลับตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะเอามาใช้ประกอบในช่วงที่ chart pattern นั้นอยู่ในจุดที่สำคัญนั่นเองครับ และการที่ท่านมีความรู้ chart pattern ที่แม่นยำแล้ว มาใช้ candlestick เพิ่มเข้าไป นั่นก็คือเขี้ยวเล็บของท่านที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ถ้าท่านจะเล่นเทคนิคนั้น ท่านจะขาด risk management ไม่ได้เลยครับ ถ้าท่านมีความรู้น้อยในเรื่องของ risk management นะครับ chart pattern แล้วก็ candlestick จะไม่ช่วยอะไรท่านเลยครับ หรือแม้กระทั่งถ้าท่านลงทุนในสไตล์อื่น ถ้าท่านนะครับยังไม่แม่นยำเรื่อง risk management ท่านก็ลงทุนสไตล์นั้นไม่ได้เช่นกันนะครับ เราจะเห็นว่านะครับเวลาเราเปิด bar chart เทียบกับ candlestick chart เราจะเห็นว่า candlestick chart นั้นสื่อถึงภาวะอารมณ์ ได้เด่นชัดมากกว่านะฮะแต่ว่า bar chart นั้นได้ถอดส่วนนี้ออกไป และทำให้ท่านสามารถสังเกต technical analysis ได้ดีกว่าเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นจุดดีและจุดเด่นจะต่างกัน แต่ผมขอย้ำนะครับว่าให้ท่านแม่นยำในเรื่อง technical analysis ก่อน ก่อนที่จะวิเคราะห์ภาวะอารมณ์ของ candles ต่างๆนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาเรียก candlestick chart ว่า candlestick หรือแท่งเทียนนั่นเองนะครับ ก็คือไส้เทียนที่มันออกมานะครับ แล้วก็ตัวความอ้วนของแท่งเปรียบเสมือนแท่งเทียนนะครับที่ส่องแสงให้กับเทรดเดอร์ต่างๆ นั่นคือเป็นสุภาษิตของญี่ปุ่นครับ แต่ในสหรัฐนะครับเริ่มต้นที่ที่ candlestick chart เนี่ยเริ่มไปใช้กันเนี่ย ชาวอเมริกันนะครับก็เริ่มต้นเรียกมันว่า hot hot dog chart นะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนไส้กรอกนั่นเอง ถ้าท่านมีคำถามนะครับเกี่ยวกับคลาสที่เรียนอยู่นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ทางด้านล่าง แล้วถามมาได้เลยนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ Candlestick นะครับ วิธีการ construct มันขึ้นมานะครับ ก็มีลักษณะ สอง อย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็คือมีตัว high กับ low นะครับ ซึ่งจะเป็นเส้น และเราเรียกว่า upper shadow หรือว่า lower shadow shadow ก็หมายถึงเงานะครับ แต่ในที่นี้บางทีก็อาจจะเรียกว่า wick ก็คือเส้นเชือกของแท่งเทียนนั่นเองนะครับ ที่อยู่ด้านบนและอยู่ทางด้านล่างครับ แล้วก็ตัว body ของมันที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย เราเรียกว่า real body นะครับ ซึ่ง real body นี้จะเป็นสีขาวหรือสีดำนะฮะ ในอดีตนั้นเราจะไม่มีสีครับ จะเป็นสีขาวและสีดำ อาจจะมี candlestick อีกประเภทหนึ่งที่มี halo ด้วยนะครับ ก็คือเป็นกลวงด้วย แล้วก็ทึบ แต่ในคลาสนี้เพื่อ simplify นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเรียนส่วนนั้นครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะจับจิตวิทยาของแท่งเทียนด้วยสีทึบทั้งหมดได้ครับ สีทึบที่เราจะอธิบายให้ชัดเจนก็คือเมื่อราคา close นะครับ สูงขึ้นกว่าราคาเปิด เราจะเรียกว่า real white body ครับ แล้วก็ถ้าราคา close นะครับ ต่ำกว่าราคาเปิดนะครับ เราจะเรียกว่า black real body ครับ ปลายของไส้เทียนนะครับที่อยู่ด้านบนจะเป็น high ของ session นั้นๆ ถ้าเป็น day นะครับ และจุดต่ำสุดของไส้เทียนนะครับ ก็จะเป็นราคาต่ำสุดของวันนั้นครับ เราเรียกว่า low แท่งเทียนที่มีราคาเปิดและราคาปิดเท่ากันนะครับ หรือใกล้เคียงกันมากๆเนี่ย เราเรียกว่า doji ครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าถ้าคุณจะเรียก doji แบบหลายๆตัวเนี่ย ไม่ต้องมี S ครับ ให้เรียก doji ธรรมดาเลยนะครับ doji จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะบ่งบอกถึงจุด turn ได้ดีครับ จุดเปลี่ยนแปลงได้ดี แล้วเราจะมาเรียนกันในช่วงถัดๆไปนะครับ Candlestick Chart สามารถใช้ได้ในทุก time frame ครับ ถ้าเป็นราย ห้า นาทีนะครับ ก็จะเป็น ห้า นาทีถัดมานะครับ Open แล้วก็ close ของ ห้า นาทีนั้น และนี่ก็คือ highest high นะครับ ก็คือจุดที่สูงสุดของใน ห้า นาทีนั้นครับ เราอาจจะมองเป็น Open ตอนเช้านะครับ แล้วราคาปิดตอนเย็นนั้นสูงขึ้นเป็นแท่งสีขาวแบบนี้นะฮะ หรือจะมองเป็น session เช้าเปิดของวันจันทร์นะครับ แล้วก็ราคาปิดครับของวันศุกร์ คุณก็จะได้กราฟ weekly นั่นเองครับ เพื่อให้ท่านครับเข้าใจลึกซึ้งในการที่มัน construct candlestick line นะครับ เรามาจดจำกันนะครับ โดยการวาดรูป candlestick กันครับ เดี๋ยวให้ท่านลองนะครับ ลองวาดบนกระดาษดูก็ได้นะครับ ว่าท่านจะเข้าใจ candlestick แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวาดดูกันตามกันเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมวาดไว้ก่อนแล้วนะครับ เราก็ดูที่ low ก่อนเสมอครับ แล้วค่อยไป high ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ไปที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ตามด้วยราคา Open ก่อนครับ ยี่สิบสาม ไปจบที่ ยี่สิบห้า ครับ จะเป็น White Real Body นะครับ ทีนี้เรามาดู session ถัดไปนะครับ low เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสาม ก็ตีเส้นขึ้นมาจนถึง ยี่สิบแปด ครับผม แล้วเราก็มาตีค่า Open ครับ ยี่สิบหก ซึ่งมันลดลงอ่าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ ยี่สิบหก ไป ยี่สิบเจ็ด นะครับ แบบนี้ครับ ก็จะเป็นแท่งที่เสร็จแล้วนะครับสำหรับ session ที่ สอง ทีนี้มาดู session ที่ สาม ครับ เหมือนเดิมนะครับ เราหา low ก่อน แล้วไปที่ high ครับ ยี่สิบสอง ไปที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ก็ได้ได้หางก่อนนะครับ หรือ shadow นั่นเอง session ที่ สาม นะครับ ก็จะเป็น Open ยี่สิบสาม ก็เริ่มตรงนี้ แล้วมันลดลงครับ เป็น ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเราจะตีเป็นทึบแบบนี้นั่นเองครับ คนญี่ปุ่นนะครับให้ความสำคัญตรง real body มาก ๆ เขามองว่ามันเป็น essence ครับ เหมือนเป็นเหมือนเป็นสารสกัดนะครับ เพราะมันจะแสดงให้เห็นถึงแรงผลักดันภายใน session นั้น ๆ นะครับ เวลาเราเห็น body ที่ยาวนะครับ หรือ essence ของมันนะครับ essence ของมันยาวนะครับ เราก็จะคาดการณ์ได้เบื้องต้นนะครับ เวลาเราพูดว่ายาวเนี่ย ยาวเมื่อเทียบกับแท่งเทียนอื่น ๆ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะฮะ คุณคิดว่าฝั่งซื้อหรือฝั่งขายครับที่ได้เปรียบนะฮะใน session นั้นๆ แน่นอนครับก็จะต้องเป็นฝั่งซื้อนะครับที่สามารถดันราคาขึ้นไปได้สูงทีเดียวและได้ยาวเต็ม session นั้นๆนะฮะ และถ้าเราเห็นแท่งเทียนทึบ black candlestick นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าฝั่งขายนั้นได้เปรียบนั่นเอง เราเรียกแบบนี้ว่า long body ครับ long real body นั่นเอง แล้วลองมาเปรียบเทียบกับในรูปแบบถัดไปนะครับ ก็คือ spinning top หรือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันแปลออกมาแปลว่าลูกข่างนะครับ ลูกข่างของญี่ปุ่นที่เด็กๆชอบเล่นนะครับ ก็คือจะมี real body ค่อนข้างที่จะเล็กเมื่อเทียบกับแท่งเทียนอื่นๆ อย่าเพิ่งสนใจตัว shadow นะครับ ให้สนใจเฉพาะ body ของมัน เวลาเราเห็น body ที่สั้นเนี่ย มันจะเหมือนเป็นการที่มีการดึงชักเขย่อนะครับ โมเมนตัมมันอยู่กับที่นั่นเอง
Super Trader Can Slim ได้ทั้งคลาสและโปรแกรมในคอร์สเดียว ปูพื้นฐานเพื่อให้ท่านเข้าใจการเทรดหุ้นแบบ techno fundamental คัดกรองหุ้นที่มีผลประกอบการดี และมีการเคลื่อนไหวของราคาที่แข็งแกร่งกว่าตลาด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ